ชายหลายคนกำลังขุดดินเล่น ๆ อยู่ในทุ่งนา แต่พวกเขากลับเจอหัวใจยักษ์ที่หนักถึง แปดร้อย ตัน ทว่าหัวใจดวงนี้ได้หยุดเต้นไปนานแล้ว ต่อมาพวกเขาจึงเข้าใจว่าที่อยู่ของมนุษย์นั้นแท้จริงตั้งอยู่บนหลังของเต่าทะเลยักษ์ แต่วันหนึ่งหัวใจของเต่าตัวนี้กลับติดเชื้อโรคลึกลับ เพื่อรักษามัน พวกเขาสร้างสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งขึ้นมา และเข้าไปในร่างกายของเต่า เพื่อตามหาหลอดเลือดที่ติดเชื้อ เมื่อเงยหน้าขึ้น และเห็นสิ่งมีชีวิตตรงหน้า พวกเขาก็อดถึงไม่ได้ เขาพูดกับเพื่อนว่า ไปเอาเซลล์ภูมิคุ้มกันมา เราต้องการกำลังเสริม ส่วนเขาเองอยู่ด้านหลัง พยายามทำลายเปลือกของไวรัส เพื่อให้เซลล์ภูมิคุ้มกัน สามารถเข้าไปข้างในไวรัส และทำลายมันจากภายในได้อย่างสมบูรณ์ ไม่นานหลังจากนั้น พวกเขาก็พบพื้นที่ที่เซลล์ภูมิคุ้มกันมารวมตัวอยู่ เหล่าเซลล์ภูมิคุ้มกันพยายามโจมตีไวรัสอย่างดุเดือด แต่ไวรัสตัวนั้นกลับอึดอย่างไม่น่าเชื่อ การโจมตีแทบไม่สร้างความเสียหายใด ๆ เลย ในจังหวะนั้นเขาก็ร้องขึ้นว่า เฮ้ทุกคนจำฉันได้ไหม เสียงของเขาทำให้เซลล์ภูมิคุ้มกันทั้งหมด หันมาสนใจและกรูกันเข้าหาเขา ขณะเดียวกัน ชายคนหนึ่งก็ยังคงพยายามเจาะเปลือกไวรัสอยู่ แต่ด้วยเกราะป้องกันที่แข็งมากทำให้ไม่ว่าเขาจะออกแรงแค่ไหนก็ไม่อาจทำให้มันแตกร้าวได้ เซลล์ภูมิคุ้มกันกำลังพุ่งเข้ามา และในช่วงเวลาคับขันนั้นเอง ชายป่าคนหนึ่งก็โผล่ออกมา เขายกอาวุธขึ้นและจัดการคลี่คลายสถานการณ์ลงได้สำเร็จ